Active Kid Channel
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อพี่ยาหยีแล้วก็น้องไอในช่อง
ไอ
Active Kid Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ
โอเคค่ะ นี่ วันนี้นะ เดี๋ยวมีอะไรมาให้ดู อ๋อดู อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โห วันนี้แม่อ้อไปเดินตลาดมาค่ะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เลยไปได้รถแผงมาค่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ
นี่ค่ะ เราไป
โหกี่คันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12 คัน นี่ข้างบนเขียนว่ามีลานด้วย มีลาน 5 บาท ถูกมากอ่ะ คือถ้ามาขายปลีกเขาขายคันละ 5 บาท อันนี้แม่ซื้อยกแผงมาในราคา 50 บาทค่ะ แล้วสวยด้วยนะดีไซน์อ่ะ คือมีทั้งรถตัก มีรถยก มีรถบรรทุก
ไหนว่า
มีรถโม้ปูน
มัน
มีครบเลยค่ะ เราไปเปิดไซต์งานก่อสร้างได้เลย
ไหนว่า
มีครบ ใครจะเป็นคนแกะ วันนี้ใครจะเป็นคนแกะ
มัน
อ่ะ ช่วยกัน
ไหนว่ามันไม่แพงกว่าขนมอีกนะเนี่ย
ดึงเลยได้ไหมอ่ะ
ใช่ ถูกมาก ถูกมาก 5 บาทอ่ะ
5 บาทขนม10 บาทยังเยอะกว่าเลย
นี่ และที่สำคัญนะคะ
แจกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาทำอ่ะ ดีไซน์สวยมากเลยอ่ะ ที่แม่อ้อชอบอ่ะ นี่ค่ะ หลังจากแกะออกมาจากแผงแล้ว นี่
เดี๋ยวตาย้
โอ แม่ว่ามันคุ้มมาก 50 บาทอ่ะ
ไม่ใช่ 5 บาท
5 10 15 20 25 35 10 4 5
มันคันละ 5 บาท แต่เขาขายยกแผง เขาขาย 50 บาท
50 5 6
ใช่ ถ้าไปซื้อปลีกนะคะ นี่เราซื้อมาทั้งแผงเลย
ไหนว่าขนม
และที่สำคัญนะ แม่ว่าดีไซน์มันสวยมากเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ คือมันเก๋มากเลยอ่ะ อันนี้คือรถตักใช่ไหม นี่หมุนถึงจะหมุนไม่ได้ แต่ว่าดีไซน์มันแบบล้ำมากเลย และที่สำคัญนะคะ อยากจะอวดมากเลยอันนี้
เจ๋งสุดๆ
แม้ว่าหนุ่ม5 บาท 10 บาท
โอ้
ไม่อยากลองบ้าง
มีลานด้วย
อย่าเอารถบรรทุกนะ
และดูนี่ อันนี้คันนี้เป็นโม่ปูนนะคะ
ยังเป็นมุกปูน
เห็นไหม สวยจังเลยอ่ะ
แม่ระวังนะ
ไหน มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ ให้พี่หยีเอารถบรรทุกมาให้ นี่ รถบรรทุก
ถอยตุ่ม
นี่
รถยกแล้วกัน
ดีไซน์สวยจริงๆเซตนี้
ถอยตุ่ม
และนี่เป็น อุ้ย
ปุ่ม
ซิ่งมากเลยอ่ะ
เกือบแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นรถยกค่ะ อุ้ย น้องไอใจเย็นๆลูก
โอ้ มุกปูนชงเลย
อ่ะ อุ้ย รวมพลคนรถตักเลยเนี่ย เยอะแยะมากมาย
ทำไมคันนี้มันหมุนไม่ได้อะแม่
จะหมดแรง
ได้หนูลาก ไหนดูซิ ขอแม่ดูหน่อย
เฮ้ย ไม่รออันนี้มันดำอ่ะ
ไหนดูซิ มันก็มีบ้างอะครับลูกมัน5 บาทเนาะ อุ้ยชนกันเลย
เหมือนกันจะจู้กันแหละ
นานๆนานๆจะเจอของเล่นแบบมีร้าน สนุกอ่ะนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวก็เล่นกันอย่างนี้เลยเนาะเราไม่ต้องทำอะไรเนาะนี่นี่โอ้โห
แค่นี้ก็สนุกแล้ว โอ้ยจะไปแบบสับ
นี่ ไหน
ไปแบบสับคนเพื่อนตาย
ไหนมาสามคนเพื่อนตายยังไง ไหนดูนะดูพี่หยีทำสามคนเพื่อนตาย
เย้
อ้าวอ้าว
อ้าวไอ้นี่ไม่ไป
ลองลูกปูแน่หน่อย
ไม่ยอมไปกับเพื่อนอ่ะ
แม่ทำสามคนขึ้นไปเหมือนกัน
ไหนทำยังไงสามคนเพื่อนตาย เอ้า
แปะ
สงบนิ่ง อ่ะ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 เออ
เดี๋ยวนะแต่สามคนขึ้นไป
ดาวคัน
อ้าวมาเลยเอ้ยไม่ใช่แล้วไงขี้โกงแล้ว
โอ้ ว้า คว่ำในรถทำไม
ไปคนเดียว
คือดูวุ่นวายมากเลยเหมือนปูเลย เหมือนจับปูใส่กระด้ง นี่ มาไหนมามาสิโอ้
โอ้ยไอ้นี่ช้าจัง
คือบางคนอาจจะสงสัยว่าเราซื้อจากไหนนะคะมันเป็นร้านขายขนมส่งค่ะ
ว้าชนเท้าแม่
ใคร พ่อแม่ไปตลาดลองแวะเข้าไปดูนะคะบางทีมันก็จะมีของเล่นแบบเท่ๆอ่ะ
สุสานกำแพงศิลากั้นไว้อยู่
ไหนสุสานกำแพงศิลาไหน
เดี๋ยวป้าเอามาอีก
เยอะมากจนต้องมีผู้ร่วมผู้ช่วยเล่นหลายคน
นี่ตั้ง4 คนเนี่ย
พ่อแม่ก็ช่วยเล่นได้นะ
อ้าวไปนู่นแล้ว
ไปแล้วนะสองคน
มาเลยมาเลยอ้าวรถบรรทุกชนะ
อ้าวพ่อแม่ก็เล่นเป็นเพื่อนได้
รถบรรทุกชนะ
โอ้ยไปอีกแล้วอ่ะป้าดุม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  ดุม ดุม ดุมโอ้ย
เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะลองให้พี่ๆมาร่วมกันทำงานก่อสร้าง
ไปหมดเลย
ทำงานได้ไหมหรอ
เดี๋ยวเราต้องทำไซต์งานให้เพราะว่าเยอะมากเลยสมาชิก ต้องก่อสร้างอะไรยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย
ไปเลยนะคู่เป็นคู่หู
12
เดี๋ยว
เป็น
คัน
คราว
บัดดี้
อ่ะ buddy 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 buddy
หน้าจะ รีวิวเยอะกว่าเดิม
อ่ะเดี๋ยวดู buddy พี่โอ้
อ้าว
ยมีเลี้ยวกลับด้วยอ่ะ buddy ยาหยีเนี่ย
บัดดี้ยกล้อ
กลายเป็น Transformer ไปแล้ว
วันนี้ยกเหรอ
บัดดี้ เดี๋ยวเราทดสอบกัน
ทดสอบอะไรใครเก่งที่สุดใช่ไหม
ให้บอดี้ยกล้อ
อ้าว ไปแล้วรถแคนหนีอ้าวคันนี้เก่งกว่าอ่ะคันนี้ชนะ
โอ้ วัดกับคันบรรทุกมั่ง
อ่า
โอ้อีกแล้ว
เอ้า
โอ้ยไม่เอา
โห
ชนต้นไม้
อันนี้เป็นแชมป์เลยนะเนี่ย
รถโม้ปูนเจ๋งสุด
มาแข่งกับตัวนี้บ้าง
โอ้
ก็ยังเป็นแชมป์อยู่ดี
แข่งกับตัวนี้บ้างสิ
รถโม้ปูนผม
เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเราพอกันเท่านี้ก่อนเนาะนะคะเดี๋ยวค่อยเล่นกันต่อ
เพิ่งจะเล่น
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เนาะ
แชร์
และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะตรงที่
ตรงโลโก้ของพวกเราได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ไป สวัสดีครับ
เล่นต่อแล้วนะ บัดดี้ไปเลยบัดดี้ จู้
สวัสดีจู้
โอ้
<laughs>
สวัสดี